สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวบอร์ดเอฟเฟกที่ผมใช้อยู่ เนี่ยครับเพิ่งกลับมาใช้เอฟเฟกก่อนครับหลังจากที่ใช้แบบพวกที่ดิจิตอลแบบ Boss จี ที ร้อยนะครับแล้วก็ Line ซิกนะครับ เอส ดี ห้าร้อยนะครับอยู่ในนู่นนะฮะ คือ Boss นี่ก็ ถือว่าเสียงดีนะครับเสียงโอเคแต่ว่ามัน ชอบแบบว่า รวนครับระบบมันรวนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็โอเคครับเสียงอะไรก็โอเคแล้วก็ในนู้นก็ ไม่ได้แกะนะครับที่เกียจแกะออกมาในนู้นก็เป็น เอฟเฟกต์ทางค่าย Line ซิก พอร์ต เอส ดี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเสียงก็ ใช้ได้เหมือนกันครับถือว่าดีเลยแหละนะครับถือว่าดีเลยครับแต่ว่าเป็นเป็นปุ่มแบบแบบพวกนี้ครับมันมันเสียเสีย ง่ายหน่อยหนึ่งครับแต่ผมเนี่ย เดี๋ยวก็เอาไปเปลี่ยนครับตอนนี้คือผม กลับมาเล่นก้อนเลยครับหลังจากที่ห้าปีก่อนผมเคยสะสมก้อนนี้ก็สะสมใหม่ครับซื้อใหม่ นี่ครับก็เป็นแค่นี้ครับ ไล่เรียงดูเลยด้วยกันนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วนี่ก็เป็น Combo Distortion นะครับจากค่าย Boss แล้วก็ Overdrive นะครับอ่าแล้วก็นี่ก็เป็นของ Boss ครับ อ่ะอันนี้นะครับพิเศษสุดนะครับบอร์ดนี้เพิ่งจัดใหม่ ได้มาใหม่นี่คือ cab sim นะครับ อ่ะ cab sim ได้มาใหม่ อันนี้คือสั่งทำพิเศษนะครับ cab sim นี้คือสั่งทำจากพี่แม็กกี้นะครับเนี่ย คือตัดปัญหาเวลาเราไปเล่นร้านนะครับเล่นร้านทำผับทำบาร์ที่มันไม่มีตู้แอมนะ หรือไปเล่นร้านที่ตู้แอมไม่ดีนะฮะตู้แอมที่หลายๆคนอาจจะเคยบ่นครับตัวตัวผมเองก็บ่นเนี่ย เลยสั่งซื้อ cab sim นี่มานะครับ สั่งทำมาจากพี่แม็กกี้นะครับ คือช่วยได้เลยนะครับยิงตรงเข้า mix นะครับ ปกติต่อนี้นะครับอันนี้คือผม bypass bypass เข้าตู้ครับยังไม่ได้ใช้ cab sim เพราะมีตู้นี่ มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับไม่ต้องนั่น นี่ครับนี่ครับมันก็มีปุ่มอะไรเนี่ย ไม่เห็นเนี่ย เป็น cab นี่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ cab ตรงนี้คือเปิด cab นะครับเวลาต่อเข้า mix ถ้าเราไม่เปิด cab มันจะเสียงมันจะบี้นะครับนี่ครับ ใช่นะครับ อันนี้ก็ต่อเข้าตู้ได้เหมือนกันนะเนี่ยต่อจากนี้เข้าเข้าตู้แบบ ต่อเข้าแบบ return return อ่ะเฟน return แล้วก็มาปรับ อี คิว อันนี้ก็ได้หรือว่าจะต่อเข้าหน้าตู้ก็ได้แต่ผมจะมาต่อเข้าหลังตู้นะ ต่อเข้าหลังตู้ต่อเข้าหน้าตู้มันจะปลีจนปลีครับนี่ครับมันก็ปรับเลเวลได้ช่วยได้เยอะนะครับ สั่งซื้อได้ทางพี่เมกกี้นะครับ Facebook เมกกี้ช็อปนะครับเนี่ย ยิงตรงก็ไม่ได้ให้พี่อาช่างซาวปล่อยมอนิเตอร์มานะครับแล้วก็จบนะ ซาวดีมากครับนี่ก็เป็น delay ทั่วไปครับของ Boss Digital Delay ดี ดี สาม ครับ แล้วก็เป็น Super Chorus Channel หนึ่ง นี่ก็เป็น boost ครับจากของพี่ตัวค่ายอดัมบันครับ จากภูเก็ตนะครับ อ่ะตัวนี้ใช้ boost เป็น boost เสียงดังนะครับ boost เสียงดัง เพิ่มเสียงเวลาเล่นโซโล่เสียง clean อะไรประมาณนี้ นี่ก็ตรงนี้เป็น overdrive ครับเล่นเพลงนุ่มๆ เสียงแตะอ่อนๆ แล้วก็เป็น boost cut เบสกลางแหลมครบครับตัวนี้ของ Equalizer จากบอสนะครับ และตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็น แซด เอ็ม จี ที สอง นะครับ ตัวนี้ก็ ชอบมาก เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูนะครับตอนนี้ ซึ่งสายนี้ถูกใจผมมากผม ชนมากผมจะโหยหาแบบเอฟเฟกต์เสียงแตกนะฮะ นี่นะฮะ คือมีผู้สนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับ เอฟเฟกต์เสียงแตกนะครับกว่าจะได้มาเนี่ยโห ช่วงนี้ก็เป็นโควิดอยู่ด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่า อ่าได้ข่าวโควิดเนี่ยพอซื้อเอฟเฟกต์ปั๊บแล้วโควิดมาทันทีเลยนี่ นะครับและนี่ก็เป็น distortion นี่ก็เป็น ชาร์จของมอร์แกนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางศิลปินของประเทศมอร์แกนนะครับ นี่ก็เป็นชาร์จ อ่า power supply นะครับฉายไฟทางนี้เลยครับ กะว่าเดี๋ยวจะ หาเอฟเฟกต์ เสียงแตกมาสักสองก้อนนะครับ อนาคตนะครับ มีตังก่อน เล็งๆไว้เลยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะครับวันหลังเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูนะครับ ให้ฟังเสียงว่ามันเป็นยังไง การใช้เก็บซิม คุณภาพเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ